สวัสดีค่ะ วันนี้มาในหัวข้อนะคะ เราจะลงทุนอะไรดีเอ่ยนะคะ ใครที่มีเงินนอนนิ่งๆอยู่นะคะ หรือว่าไม่นิ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าอยากจะลงทุนอะไรเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะคะ เราจะลงทุนอะไรดีคะ หนึ่ง สอง และสามนะคะ เราไปดูกองหนึ่งกันก่อนนะคะ เราจะลงทุนอะไรดีนะคะ ที่ดินนะคะ อสังหาริมทรัพย์ได้นะคะ อะไรที่ โอ้ย ที่ดินอสังหาริมทรัพย์นี่ work มากๆนะสำหรับชาวกองนี้นะคะ มันอาจจะดูเหมือนเหนื่อยเนาะ บ้านมือสองก็ได้นะคะเนี่ย บ้านมือสอง การบ้านร้างนะคะ การตกแต่งนะคะ ลงทุนเกี่ยวกับรีโนเวทอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ที่ดิน ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ แล้วก็อะไรที่เกี่ยวข้องกับ คืออะไรที่มันใกล้ๆน้ำอ่ะ ใกล้ๆน้ำอาจจะเป็นที่ดินใกล้น้ำนะ มาโหเดี๋ยวนี้มันก็แพงมากเลยนะคะ จับต้องไม่ได้นะคะ บ้านใกล้น้ำนะคะ บ้านใกล้น้ำ อะไรที่มันติดน้ำมันก็จะแพงทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับของมือสองที่ ที่เราไปนำมาจากต่างประเทศก็ได้นะคะ สำหรับชาวกองนี้นะคะ อันนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะคะ มันจะดูเหมือนเหนื่อยนะ คือเอามาซัก เอามาล้างอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอามาขายอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่อสัง อสังหานี่ขึ้น เด่นมากนะคะ สำหรับชาวกองหนึ่งนะคะ ชาวกองสองคะ เราจะลงทุนอะไรอีกหนึ่งช่องทางดีนะคะ อันนี้เป็นอะไรที่มันสร้างความสุขให้กับเพื่อนๆน่ะนะคะ อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นอะไรที่มัน เราทำแล้วมันมีความสุขอะ แม่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันความสุขแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ แล้วมันเป็นอะไรที่ การเช่าพระก็ได้นะ เช่าพระมันก็มีความสุขนะ ส่องพระ นะคะ พระมือสอง แล้วก็เอามาปล่อย อันนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นเครื่องประดับมือสองก็ได้นะคะ อะไรที่เราชอบนะคะ มันออกแนวแม่และเด็กก็ได้นะคะ สินค้าแม่และเด็กนะคะ เตียงเด็กมือสองที่แบบ มันเป็นเตียงแพงๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็กระเป๋านะคะ เครื่องประดับของญี่ปุ่นนะคะ กระเป๋ามือสองก็ได้นะเนี่ย มือหนึ่งก็ได้นะคะ ที่มันเป็นแบรนด์นะ ต้องเป็น ต้องเป็น high-end เหมือนกันนะคะ เอ่อ สินค้าต้องเป็น high-end นะคะ มันสร้างความสุขความภูมิใจอ่ะ มัน มันมีแล้วมันแบบ เอ่อ ลูกค้ามีแล้วลูกค้าจะ happy อะนะคะ มันไม่จำเป็นนะคะ มันไม่ใช่ของจำเป็น แต่ฉันมีแล้วฉันสบายใจ ฉันมีแล้วฉันมีความสุขอะนะคะ กระเป๋าแพงๆก็ได้นะเพื่อน รถแพงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ที่มันแบบ มัน proud อะ มัน มันภูมิใจที่เรามีอะ เออ นะคะ นาฬิกามือสองแพงๆเนี่ยได้หมดเลยนะคะ รู้สึกแบบ appreciate ที่มันมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยขึ้นมากๆนะคะ ทำของแพงขึ้นอะ กองสองอะนะคะ กองสามคะ ทำอะไรดีเนาะ ทำอะไรนะคะ ลงทุนอะไรดีนะคะ ลงทุนอะไรดี อันนี้เกี่ยวข้องกับ การมองหา อ่า มันจะ อะไรล่ะ มันจะแบบ เออ เล่นหุ้นก็ได้อะนะคะ เล่นอะไรที่มันเสียวหัวใจนิดนึงอะ อืม บิตคอยน์หรอ หุ้นหรอ อะไรประมาณนี้นะคะ ที่มันมีการขึ้นขึ้นลงลงการเก็งกำไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นแม่หมอก็หัวใจวายตาย <laughs> ในแต่ละวันมันไม่ มันไม่น่ามีความสุขอะนะคะ อันนี้เล่นไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะว่า ทำ ทำใจไม่ได้นะคะ เออ ไม่ได้จริงๆนะคะ กองสามกับแม่หมอนี่ไม่ ไม่ได้เลยนะคะ คนที่ทำอะไรแบบนี้มันต้องหัวใจแข็งแกร่งเนาะ เพื่อนๆว่าไหม มันต้องแบบมีวิสัยทัศน์จริงๆที่เล็งการไกลว่าไม่เป็นไรนะคะ ใจนิ่งๆ ใจร่มๆไว้นะคะ คุยกับตัวเองอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันต้องมีวิสัยทัศน์ที่แบบยาวไกลอะนะคะ มีความมั่นคงทางด้านจิตใจนะคะ แล้วก็ เล่นกับความรู้สึกเหมือนกันนะ มันก็แบบเสียวๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีความรู้ความสามารถทางด้านนั้นน่ะนะคะ อะไรที่มัน แล้วก็มันสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนๆนะคะ พวกการลงทุนที่มันเกี่ยวข้องกับทองนะคะ อะไรที่มันเป็นแบบหน้ากระดานอะ เออ กองนี้เหมาะมากเลยนะคะ เล่นมันเล่นกับหัวใจนิดนึงเนาะ ซึ่ง แม่หมอขอบายนะคะ ไม่ไหว นะคะ โอเคค่ะ ครบไปแล้วนะคะ ทั้งสามกอง เปิดไพ่กันสนุกสนุกเพื่อนๆอยากให้ทำหัวข้ออะไรบอกมานะคะ